ส่องเลขใบเซอร์ GIA แหวนคุณผู้หญิงนะคะ มันสั่นเงี้ย
มันสั่น
เลขใบเซอร์ 6412615737 นะคะ แล้วก็ของคุณผู้ชายนะคะ
โอเค 13
เลขใบเซอร์คุณผู้ชายนะคะ 1368657635 นะคะ
โอเค
ส่วนอันนี้จะเป็นใบเซอร์คุณผู้หญิงนะคะอันนี้เลขใบเซอร์นะคะ นี่ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ของคุณผู้ชายนะคะ นี่เลขใบเซอร์นะคะ
อือฮึจ้ะ
โอเคแล้วก็จะมีใบเซอร์ทั้งหมด 2 ใบนะคะ GIA แล้วก็จะมีใบรับประกันร้านอีกทั้งหมด 2 ใบนะคะ นะ
อือฮึ
ใบเซอร์ GIA 2 ใบนี้ห้ามทำหายห้ามทำขาดนะคะ แล้วก็ในนี้จะมีถุงผ้ากับผ้าเช็ดแหวน 2 ชุดค่ะ